ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน และตัดสินใจให้ดีว่าจะชมไหม เพราะพี่หมอก็ไม่รู้ว่าไพ่จะออกอะไรเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะชมตัดสินใจให้ดี ถ้าชมแล้ว ดูแล้วดูจนจบนี่จะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน3วันนี้นะคะ ถ้าไม่สนใจผ่านได้เลย แต่ถ้ารู้สึกอยากรู้ว่าภายใน3วันนี้จะเกิดอะไรแวะชม และชมแล้ว พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งพลังงานนี้ให้กับเจ้าของพลังงานนี้ด้วยนะ พร้อมหรือยัง เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบมา ตั้งจิตอธิษฐานกันให้คำทำนายนี้ออกมาตรง แล้วก็เป็นพลังงานของเจ้าของดวงที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุโชคชะตาเปิดดวงชะตาเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ที่หมอเห็นแบบนี้ค่ะ พลังงานของไพ่บอกว่า The Fool ช่วงนี้ตัวคุณเองภายใน3วันนี้มีการวางแผนหรือการเดินทางนะคะ ถ้าคุณเดินทางไปไหนนะคะ จะมีข่าวดีจะมีความสำเร็จนะคะ หรือใครยื่นเรื่องเอกสารเดินทางวีซ่านะคะ จะสำเร็จจะได้รับข่าวดี ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าการเดินทางของคุณนำมาซึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับคุณนะคะ การเดินทางเลขทะเบียนรถยานพาหนะให้โชคค่ะไพ่ The Fool หมายถึงการเดินทางใบที่2ว้าวไพ่พระแม่ลักษมีไพ่เอ็มเพจนะหมายถึงช่วงนี้ความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือโชคลาภกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณรอเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จนะคะแล้วก็ลงทุนทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้เห็นเงินเห็นกำไรก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะสำหรับใครอยากปลดหนี้จะได้ปลดหนี้และใครที่เป็นลูกรักขององค์พระแม่ลักษมีขอพรจากท่านภายใน3วันนี้ที่คุณขอที่คุณเอ่ยจะสำเร็จรวมถึงเรื่องเงินความมั่งคั่งและก็เรื่องความรักค่ะ โอเคมาดูใบที่3ว้าวไพ่ The Hermit หมายถึงช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณและตัวคุณเองเนี่ยยังเป็นลูกรักขององค์ปู่พญานาคด้วยนะบนบานศาลกล่าวสิ่งใดสำหรับท่านนะคะจะสำเร็จจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณจะมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะแล้วก็โชคลาภนะคะบอกเลยวันนี้พระแม่ลักษมีก็ขึ้น องค์ปู่พญานาคก็ขึ้นนะคะคุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสำหรับคุณอย่างแน่นอนเนาะใครผ่านมาชมคลิปนี้แล้วและตัดสินใจที่จะดูคลิปนี้คุณจะมาถึงตอนสุดท้ายนี้นะคะเพราะฉะนั้นรับพลังงานความโชคดีโชคลาภความมั่งคั่งแล้วก็ความร่ำรวยนี้ไปนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ